สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง TORGAMER และนี่คือเกม Ragnarok Gravity Server Thor เนาะวันนี้นะครับต่อจะมาแนะนำระบบถอดการ์ดนะครับหรือระบบ Recharge System นะครับสำหรับใครที่อยากจะถอดการ์ดอะเนาะ วันนี้จะมาถอดการ์ดให้ดูนะครับ มาเดี๋ยวมาดูข้อมูลกันก่อนนะครับซึ่งข้อมูลการถอดการ์ดมีในเว็บไซต์ด้วยนะครับก็ในเว็บของ GGT นะครับ นี่อัปเดต Recharge System นะครับ ก็วิธีการก็คือเราต้องเดินทางไปที่มาลังโดนะครับตามรูปนี้เลยพิกัดประมาณนี้แล้วก็จะมี NPC น้องแมวชื่อว่าริชาร์ดที่จะทำการถอดการ์ดให้กับเรานะครับ อัตราการบริการการถอดการ์ดนะครับก็จะ เป็นอย่างที่เห็นเนาะเก่ากับใหม่ นะครับอันเก่าใช้เยอะมากแต่ว่าอันนี้เป็นอันใหม่เนาะนี่ด้านขวามือ พรีเมียมก็จะใช้7 Silver Y เนาะ ถ้าธรรมดาก็จะเป็น4 Silver Y แล้วก็ใช้เงินก็ 500,000 เซนีนะครับโดยอัตราการถอดสำเร็จก็จะมี 20% นะครับที่พรีเมียม ธรรมดาก็เป็น 10% แล้วก็ 500,000 เซนีคือ 5% นะครับ แน่นอนว่าเมื่อถอดการ์ดแล้วนะครับอันนี้เป็นแบบใหม่เนาะ การ์ดจะไม่สูญหายนะครับอุปกรณ์เราก็ไม่สูญหายเช่นกันนะครับมาถอดกันได้ นี่เป็น น้ำยาการถอดการ์ดเนาะ นะครับสามารถเอาน้ำยาพวกนี้นะครับไปแลกเป็นน้ำยาแบบพรีเมียมได้นะครับที่ตัว เป็น NPC ตู้ตัวนี้นะครับ โดยอัตราการแลกนะครับในอัตราส่วน1:8 กับ1:9 ก็คือค่อนข้างใช้เยอะเลยเนาะ แต่ผมก็ไม่รู้ว่าพรีเมียม มันกี่เปอร์เซ็นต์นะเนาะแต่ส่วนใหญ่เขาก็น่าจะจบกันที่นี่แหละครับเนี่ย7 4เนี่ย7กับ4แล้วก็500,000นะครับ โอเคเนาะเดี๋ยวเราจะทำการ ไปให้ดู ไปถอดการ์ดให้ดูนะครับ เดี๋ยวกลับเข้าเกมก่อนเนาะ วิธีการไปมาลังโดนะครับก็มาที่เมืองนักดาบแล้วคุยกับพี่แมวนะครับ ปลุกเขาให้มาคุยเนาะแล้วเขาจะถามว่าแบบต้องการไปมาลังโดไหมถ้าไปก็เสีย1,000 เซนีนะครับ ว้าไปเลย เมื่อมาถึงมาลังโดแล้วนะครับก็เดินไปตามพิกัดที่ได้เห็นไปเมื่อสักครู่เนาะ ง่ายมากก็เดินขึ้นไปตรงๆเนี่ยแหละ พี่แมวริชาร์ดของเราอยู่ นี่ครับเยื้องขวา เฮ้ย ผมเจอพี่จอจอนะเนี่ย <laughs> เจอพี่จอจอ อันนี้เจอพี่แมวริชาร์ดแล้วก็เจอพี่จอจอด้วยพี่จอจอก็มาถอดการ์ด บังเอิญ ใช่ครับ เราบอกเขาว่าเอาอัดคลิป <laughs> อันนี้เป็น NPC ริชาร์ดที่ไว้ถอดการ์ดเนาะส่วนใครจะไปแลกน้ำยาพรีเมียมก็เดินขึ้นมาตรงนี้ครับขึ้นมานิดนึง เลยชายหาดมาหน่อยก็เป็นตู้นี้นะครับ นี่ แต่ส่วนมากก็จะจบที่พี่ริชาร์ดเนาะ มา เดี๋ยวจะเริ่มถอดการ์ดแล้วนะครับ พี่จะจอบอกมานี่อ้าว <laughs> ตู้นี้ ไม่ใช่ตู้นี้สินี่ตู้นี้นี่ริชาร์ดพี่ริชาร์ดเรา <laughs> โอเคเดี๋ยวเราแกะมะละกอก่อนสัก2กล่องวันนี้ผมจะถอด Element Origin นะครับ ผมจะถอด Element Origin นะเพื่อเอาการ์ดจู2ใบออกมานะครับ เดี๋ยวมีเซอร์ไพรส์นี่เอาการ์ดจูออกมานะครับเพราะการ์ดจูตอนนี้แพงเหลือเกินเป็น 100M เลยเซิร์ฟเวอร์ทอเนาะ จะถอด2ใบนะครับแล้วก็จะถอดตัว เรดิกออกมา แล้วจะถอดตัว Nightmare Ancient Mummy ออกมานะครับก็ไม่รู้ว่าจะถอดติดไม่ติดเนาะมะละกอ5กล่องขอเปิดมะละกอก่อนนะครับ เปิด นะครับตอนนี้มีมะละกออยู่ประมาณ20นะครับก็จะถอดได้2ครั้งเนาะผมจะใช้การถอดแบบพรีเมียมนะครับคุยนะครับ มันต้องสวมใส่ไอเทมเปล่าวะ นั่นไงมันต้องสวมใส่ไอเทมด้วยนะครับ Element Origin ใส่ได้ตอนเลเวล100มัฟหนอนแล้วใส่ได้เลเวล100ถ้างั้นเดี๋ยวขออนุญาตเปลี่ยนตัวละครก่อนนะครับสักครู่เดียวครับโอเคครับตอนนี้ก็เปลี่ยนตัวละครมาเรียบร้อยเป็น Sorcerer เนาะตัวหลักของผมเองนะครับ เลเวล175นะครับตอนนี้ ก่อนอื่นนะครับเราก็เตรียมของให้พร้อมเนาะมะละกอนะครับแล้วก็ของที่เราจะถอดต้องใส่นะมันต้องใส่นะครับแล้ววิธีการคือเราจะเอามะละกอไปแลกน้ำยามาก่อนที่ผมเปิดข้อมูลให้ดูเนาะน้ำยาก็จะแลกที่ตู้นี้นะ มันจะ เนี่ยมันเขียนว่า new อ่ะเดี๋ยวเพื่อความชัวร์นะผมจะเปิดให้ดูอีกรอบหนึ่ง เนี่ย มันต้องไปแลกน้ำยาเนี่ยครับเนี่ยน้ำยาตัวนี้ครับ พรีเมียมเนี่ยใช้7อัน นะครับและธรรมดาใช้4อันเนาะ อ่ะกลับเข้าเกมอีกทีหนึ่งนะครับ ก็คุยกันที่ตู้นี้ครับตู้นี้มันแลกได้หลายอย่างเลยเนาะทั้งซีกงซีก๊อต นะครับ แต่ว่าเราจะแลกเป็นน้ำยา New Premium นะครับ แลกมาเลยใช้7อันนะครับ โอเค เรียบร้อยน้ำยา1อันนะครับต่อการถอด1ครั้งนะครับพอได้น้ำยามาแล้วคุยกับพี่ริชาร์ดนะครับ ถอด Element Origin นะครับสล็อตที่1นะครับ ใช้ New Premium นะครับ โอกาส 20% ดำเนินการ ถอดได้ไหมวะ ไม่ได้ ไม่ติดนะครับโหเมื่อไม่ติดเราก็ต้องไปแลกใหม่ <laughs> งานงอกแล้ว โอ้โห โอเค ค่อยๆแลก ใจเย็นๆนะครับรอบแรกไม่ติดนะครับรอบ2 20% ติดป่ะวะ ทำไมมันไม่มีอะไรเกิดขึ้นเลย ไม่ติด โอ้โห มะละกอเหลืออยู่ที่6กล่องเฮ้ย6อันนะครับเดี๋ยวผมจะถอดแบบธรรมดาดู10% ดู ชิปเป้งแล้ว 20% ยังไม่ติดเลยอ่ะ ธรรมดาดู นี่มันหนักกว่าตีบวกอยู่เนี่ยสล็อตที่1นะครับต้องถอดจูออกมาให้ได้นะเนี่ย 10% นะครับ แยกการล้มเหลวอีกโอ้ยแต่ของก็ยังอยู่ล้มเหลวไปครับ โหยังถอดไม่ติดอ่ะ มะละกอเหลือ3กล่อง โอ้ my god เปิดให้หมดบอกเลย ตอนนี้มีมะละกออยู่32อัน ถอดพรีเมียมได้4ครั้ง โอ้ my god ตอนนี้อยากถอดแค่ Element Origin เท่านั้น นะครับ อย่างอื่นค่อยว่ากัน ถอด Element Origin ให้ได้ก่อน 20ล้มเหลว ผมไม่กล้าแลกเยอะไง แลกทีละอัน ถอดการ์ดยากมาก ล้มเหลวอีกแล้ว ทางขวามือก็มีถอดการ์ด 100% ด้วยนะ วันนี้ TORGAMER มาพีชีพโดยเฉพาะครับ เหลือ18อัน ซื้อไป รอบนี้จะซื้อ2อัน โอเค มะละกอเหลือเท่าไหร่อ่ะจะได้โอ้มะละกอเหลือ4อันก็คือ ได้ 10% ได้ 10% อันนึง หมดมะละกอ50อัน เริ่มจาก อันน้อยๆก่อนแล้วกัน โอ้โหอันน้อยๆก่อน 10% ล้มเหลวโอ้ย เหลือ2อันสุดท้าย ถ้าถอดไม่ติดก็แย่เลยครับ โอ้โหต้องถอด Origin ก่อนสำคัญที่สุด ขอร้องละ 20% ล้มเหลวอีกแล้ว God ถอดช่อง2มั่งดิแม่งเอ้ย เย้ ยังขอโทษ ล้มเหลวเรียบร้อยหมดเลยครับ ถอดไม่ติดเลย 20% มันถอดไม่ติดเลย ก็มาลองให้ดูแล้วนะฮะ มะละกอ50 อัน หมด ถอด ไม่ติดเลย ยาเมโร โอ้โห ก็เห็นแล้วใช่ไหมว่าการถอดการ์ดมันยากมาก ผมอ่ะอยากถอด Origin ออกนะครับ2 Sorcerer จูนะ ต้องถอดจูออกมาให้ได้ นะครับ ถ้าถอดอะไร ถอดสมุด เพราะว่าเราอ่ะ ได้ Element Origin บวก14 มา ต้องขอบคุณพี่บีนะ พี่บีเขาตีให้ผมฟรีๆเลยอ่ะเขาต้องซื้อหินเอง เสียค่าตีบวกเอง เขาตีให้ผมบวก14 ฟรีๆเลยอ่ะ ผมอยากจะ ใช้มัน กับ Sorcerer จูนะครับ โอ้โห ก็คือถอดไม่ติดนะครับ งานงอก ก็เดี๋ยวต้องมาว่ากันใหม่ กันนี้ก็ได้มาทำคอนเทนต์ให้เพื่อนๆได้ดูกันนะครับ วิธีการถอดการ์ดนะครับ มาลังโด ใช้มะละกอแลกน้ำยา แล้วก็กดคุยที่พี่เมล 20% เนี่ยน้อยมากนะครับ ไม่ติดเลยอะ คงต้องถอดอีกครับ ไม่งั้น เดี๋ยวไปถอดรอบนอกแล้วกัน <laughs> พี่จอจอเนี่ยเจอพี่จอจอนะ โอเค ถ้าชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ TORGAMER ด้วยนะครับ เดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปต่อไปเนาะว่าจะทำอะไรกันอีกนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีนะครับ